เดี๋ยวตัวนะลูกไปขึ้นเพลงใหม่แล้ววันนี้เลเวล B นะครับ one two three let's go. One two three four ไป คุยเอาขอบรรทัดนี้กุญแจไฟอีกรอบนึงได้ไหมone two three ไป แต่ว่ายังไม่ค่อย connect กันเท่าไหร่ใช่ไหมลูกยังไม่ติดต่อกันเอาใหม่อีกรอบนึงได้ไหมนะ one two three let's go. ยกอึ๊บใช่สี่ครบจังหวะสี่จังหวะพอดีแล้วก็ยกเลยนะโอเคไหมเพลงนี้ผ่านแล้วนะครับดีมาก one two three ไป ไป ต่อไปรอบสองให้เหยียบไปด้วยไป ยกปุ๊บ